สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ ไปเราพาแม่ต่าย เดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายตอนเย็น ถ้าเจอผู้ใดนั่น ผู้บ่าวบัวติ แต่เบิ้งเพิ่นสิไปทางใด ลูกเคยได้นั่นลูกเคยได้นั่น แม่ต่าย ลูกเคยมาแต่ใสลูกเคยมาแต่ผุ่นบ่ร้านก๋วยเตี๋ยว หัวหัวเสียงสาวปีคึกแล้ว แม่ไปอยู่ หัว <laughs> หัว เสียงแป้วเป้าแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่ย่างบ่ได้เลยลูกนี่โอ้ ผู้ใดนั่นพี่เดือนเต พี่เดือนพี่เดือนพี่เดือนค่ะพี่เดือน พี่เดือนก็มาออกกำลังกายคือกัน แม่ออกจากบ้านบ่ได้เลยสาวหน่อย หาวดองดองเลย ห้องอยู่แป้วแป้วอยู่ ออกกำลังกาย บ้านพี่บัวนะคะพี่บัวกำลังมานะคะมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แซงอะเด้อ แซงแล้วแซงแล้ว มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ <laughs> บ้านแก้วตานะคะบ้านแก้วตา จอดเขาห่มฐานลูกสาวก่อน อู้ยางเร็วเถอะมาขนาดแม่ขี่รถได้นี่ ว่า เราเจอแม่ฟ้าใสนะคะ หากินพอกันอีกแล้ว แม่ต่ายกับแม่ฟ้าใสเจอกันจะเป็นยังไง ทักทายกันไหม ถามแม่เสย <laughs> กินยาถามแม่เสย ไป กินยาเสยป่ะ เป็นจังได้ <laughs> แน่ทักทายเขา เออ <laughs> เสียงคืออุ่มบุญเลย สนใจแน่ตายสนใจแน่ อืม ย่างฤดูเดียวกันนี่เองดอก ป่วนอืม เสียงคืออุ่มเลยทักทายเก่งขนาด อืมยืนทักทายกันนะคะ ไปไป สิไปบ่ล่ะ <laughs> ต่างคนคือต่างอยู่นิ่งอยู่แต่บัดนี้ สวนทางกันนะ <laughs> โอ้ยย่างสิบ่อยากออกห้วยละตัวนี้ <laughs> เมื่อย ไปเต้าไว้ไว้เด้อ ปุ่น ไปแล้ว ย่างถามแม่ได้นั่นแย่งใส่แย่งขัว สังเกตเบิ่งเวลาแม่บ่ทันมาฮอดเพิ่นสิย่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกซ้ายแยกขวาถามแม่ย้านแม่บ่มานำ เวลาแม่ขับรถออกก่อนนี่ฟ้าวย่างนำก้นปุ๊บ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 เลยเด้พุ่น ย้านแม่บ่ไป <laughs> แงกซ้ายแงกขวาอยู่ <laughs> มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  เสียงเอียง เสียงยังหง เฮ้ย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 ฝ้าวแทะฝ้าวแทะฝ้าวแทะ เออก่อไปพุ่น เดินเร็วมาก แป๊บเดียว มาถึงสระการบินไทยแล้วพุ่นอะปั่นจรวดฟิวฟิวฟิวเลยว่ะ พวด เว้ยสาวเอาสาวเอาขึ้นยางไว้แท้ เดี๋ยวรอรอรอติดตามดูนะคะเวลาไปถึงบ้านนะคะลูกสาวเพิ่นสิเป็นจังใดนะคะ เพิ่นไปหอดกันแล้วเพิ่นสิเป็นจังใดนะคะ ลูกสาวเพิ่น ป่านนี้ว่าแม่น เอิ้นหาแม่ล่ะติ แม่ออกมาข้างนอกบ่ได้ คิดฮอดแม่แล้วป่านนี้ ไปไปไป รถติดลงกลางทาง หัวมาเฮา <laughs> เรามาเจอธันวานะคะธันวา ผู้บ่าวตันว่า ควานเล็กนะคะของควานเล็กนะคะ ช้างควานเล็กบ้านพี่แซมสันขวัญเมืองนะคะ น้องธันวา โอ้เป็นบ่าวล่ะ ไอ้เข้าป่า ป้าดเป็นบ่าวล่ะบ่ค่อยได้ย่างจักเทื่อ ใหญ่ไว้เถอะว่า ต่างเพิ่นหลายโตเนาะ ป้าดย่างบักอย่างงามเลย คน บ่ได้ลักเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้หญ้าในสวนเด้อค่ะนี่หญ้านอกสวนพุ่น ลาวเอาลาวเอาเลยเออ เสียที่แต่ว่ายุ่งหลายโพดค่ะนี่ คำมานี่น้ำปลานี่อยู่บ่ได้เลยล่ะยุ่งหลาย เต็มจอเลยวะแม่ตาย พวน เสียงลูกสาวห้องหาแล้ว ลาวเอา เออดึงเอาเออให้หมดก้อนนั่น เสียงพี่ปีห้องหา พี่ปีห้องหาแล้ว ถ้ายามปล่อยให้อยู่น้ำปลาแต่แต่บ่กล้าอยู่ได้นี่ย่าน เสียงลูกสาวเอิ้นแล้วไป ติดเทอร์โบเลย <laughs> ห้องหาแม่ <laughs> เพื่ออะ อยากไปนะแม่
มาแล้วมาแล้วห้องยัง
เออ แม่แม่มาแล้วห้องเฮ็ดหยัง ใหญ่ไปแห้งละยัง เป็นสาวเลยยังห้องน้ำก้นแม่อยู่ อีแม่อีแม่ <laughs> สร้างว่าตั้งแต่แม่ไปห้องบ่เศร้าเลย <laughs> อีแม่มาแล้วอีแม่มาแล้ว แม่มาแล้วอีแม่มาแล้ว อีแม่สายจวดเฝ้ามาเลยวะ โอ้ยสะเบิดดีใจแห้งนะแม่มาเหี่ยวแตกเลย
มาเอ๊ะ โอ้ย
อันนี้ก็สิไปหาตะลูกอย่างเดียว อืม กระดึบกระดึบไปได้เพิ่น
ไปเฮ้ย คนมากินจะกระเด็บไปอยู่
<laughs> บ่กระดึบจังใดทางนี้หล่อเนาะพี่ อะโจโจโจตกหลุม อ้อ
น้ำโตไปย่างคือไปเห็นเขา
ห้องคือกันเดี๋ยวนี้ ยามพี่ปีออกไปแม่ก็ห้องคือกัน โอ้ยโอ้ย ใจจิขาดแล้วบ่ได้ต่อยกัน บ่ได้จับเลย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาด แล้วเอ้ย <laughs> เบิ่งเพิ่นบืดหน้าเตเลยอยู่ <laughs> ว้ายงอยเลย งอยเลย บ่ได้สัมผัสเลยเดี๋ยวเขาสิมาปล่อยอยู่
ทางซ้ายหมดเลย
อืม ถ้าเบิ่งบัดนี้เจ้าของสิได้ออกย่างได้บัดนี้ เจ้าของไปก็บ่ห่วงแม่ได้บัดนี้ เปลี่ยนกะกันแล้วค่ะเปลี่ยนคิวกันแล้ว ต่อไปแม่ต่ายจะเฝ้าบ้านสาวปีจะไปเดินนะคะ ดีใจปะค่ะสิได้ไปย่างแล้วค่ะโอ้ยเล่นดินไงงองเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าจ้า เอาไม่ตายจ่ายสวยกันแล้ว จ้ากันแล้ว จ่ายสวย เร็ว สองเสียง เร็ว เร็วจ่ายสวย อ่าเสียงดังๆ ดีๆจ่ายสวย อืม